สวัสดีครับมาพบกับช่องทำได้ชัวร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นอุปกรณ์ของโซล่าเซลล์อีกแล้วนะครับ พอดีไฟ 12 โวลต์หัวไฟนะหลอดไฟ 12 โวลต์ที่บ้านของผมเสียพอดี ผมก็เลยสั่งมานะครับ หลอดละ 33 บาท กี่วัตต์นะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูก่อน น่าจะ 15 วัตต์ เอ๊ะ น่าจะ 30 วัตต์นะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากจีนนะมันก็เลยถูก นะครับ30 วัตต์ไม่รู้ว่า 30 วัตต์จริงหรือเปล่าโอ้โหอันใหญ่เหมือนกันนะ เนี่ยครับมาอย่างนี้เลยกล่องเกิงไม่มี สั่งมา3เนี่ย ไม่รู้ใช้ได้ จริงหรือเปล่าแล้วก็สว่างหรือเปล่านะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับเนี่ย กล่องเกิงไม่เคยมี แต่30 วัตต์ นะผมสั่งมาแบบสว่างสุด30 วัตต์ อ่ะแกะกันเลย อ่ะฉีก เนี่ยครับ ใหญ่นะ อันนี้ จับเต็มมือนะครับเนี่ย เป็นหลอดไฟ 12 โวลต์นะครับ ไม่มีอะไรติดสักอย่าง อ๋อเดี๋ยวเขามีป้ายอันนี้มีป้าย เขาบอกอะไรมั่งนะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน 33/45อ๋อ30 วัตต์ E ขั้ว E27 นะครับ30 วัตต์ อ๋อแค่นี้เองไม่ได้บอกอะไรละ อ่ะเดี๋ยว ผมพาไปลองกันเลยดีกว่าว่ามันสว่างไหมตอนนี้ผมใช้หลอดเล็กของผมอยู่ มันจะไม่ค่อยสว่างนะ เนี่ย หลอดนี้นะครับ ผมปิดนะเนี่ย เปิด ในนี้เหมือนสว่างนะแต่จริงๆมันสว่างแบบไม่ มันยังมัวๆนะเดี๋ยวผมจะ ลองใช้หลอดนี้ดู ว่าจะสว่างกว่านี้ไหม หลอดละ33 บาท เดี๋ยวผมปิดไฟโซลาร์เซลล์ ผมเปิด ไฟบ้านนะไฟ220กัน เพื่อที่จะขันอันนี้ออก เดี๋ยว เอาออก เนี่ย นะครับ ความใหญ่อะนะเนี่ย อันนี้กำมิดมือเลย เนี่ย ต่างกันเยอะ เนี่ย แต่ความสว่างผมไม่รู้ว่าอันนี้มันจะ ต่างกันไหมเพราะว่ามัน ถูกอะถูกมากอะ30 วัตต์ ถ้า30 วัตต์จริงๆนะผมว่ามันต้องสว่างเยอะมากอะ เดี๋ยวผมเอาไปใส่กัน ไฟ 12 โวลต์ แต่ใหญ่นะใหญ่แบบ ใหญ่กว่านี้เยอะ อันนี้ ไปเดี๋ยวผมไปลองเลย เดี๋ยวผมจะปิดไฟเนี่ยปิดไฟห้องนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะปิด ไฟ เป็น220นะเนี่ย ปิดให้หมดปั๊บ เปิดไฟ 12 โวลต์ปั๊บโอ้โห เอ๊ะ มันก็สว่างอะนะแต่มัน ไม่จี๊ดอะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สว่างกว่าเมื่อกี้นะครับ30 กว่าบาท นะครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์การสั่งซื้อไว้ข้างล่างข้างใต้คลิปนะครับ สั่งซื้อจากประเทศจีนรอนานหน่อยแบบว่าซื้อแบบไม่ต้องแบบ ไม่รีบไม่ร้อนอะไรเงี้ยก็ซื้อได้มันถูก ลองตัดสินใจกันดูให้เห็นมันจะเลย ก็ถือว่าโอเคแต่ถือว่าดีแบบเหมือนไฟบ้าน220ไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคดูกันเอาเอง <laughs> โอเควันนี้แค่นี้นะครับขอลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมอันนี้ไฟส่องเข้าหน้าเป็นไงจำจี๊ด บาย